ปออยู่หรือเปล่า
ไหนคะ
ไหนขอดูหน่อย
มีไหมคะ
งั้นหนูว่าเราจะต้องขอเช็คความพร้อมของเหล่าผีเสื้อแล้วก็แมลงปอสักหน่อยแล้วไม่งั้นเดี๋ยวดอกไม้จะไม่ผลิบานสะพรั่งนะคะ
อ่าขอก่อน อ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนบิวบิวบิวหน่อย
อ่ะยังไงยังไง
เห็นยังเห็นยังเห็น
งั้นเรามาเริ่มจากซ้ายก่อนขอเสียงฝั่งซ้ายหน่อยค่ะ
ซ้ายนี้ซ้ายนี้
อ่าพอก่อนพอก่อนเรามาลองฝั่งขวากันดีกว่าฝั่งขวาค่ะฝั่งขวา
เราว่ามันแอบเบาไปนิดนึง
เออไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินเลย
ขออีกทีทั้งหอ
เต้นเลยไม่มีแรงเต้นเลย
ถูกไม่มีแรงเต้นหมดแล้ว
เตรียมงอนละ
ขออีกทีส่งเสียงหน่อยแล้ว มีแหงละ
เริ่มมีแหงละ
เริ่มละ
มีแหงเหรอ
มากขนาดเนี้ยเชื่อว่าเหล่าผีเสื้อและเหล่าแมลงปอเนี่ยพร้อมแล้วแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เสียงดังขนาดนี้
ใช่
และช่วงเวลาของการผลิบานกำลังจะเริ่มขึ้นตอนนี้ค่ะ